สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมาซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ LG Roller 7 WP 995 RT ครับผมรุ่นของเพิ่นเนาะ การของมันก็คือ เครื่องปั่นแห้งบ่ติดครับผม มาตรวจสอบกันครับผม เสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ฟังเสียงจะได้ยินเสียงตืดๆไปเลยครับผม แกะน็อตตัวนี้เบื้องด้านในกันครับผมว่ามันเป็นอหย่างนะครับผม แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ สายไฟระโยงระยางเลยครับผม นี่ ตอนนี้ยังเสียบไฟคาอยู่ด้วยครับผม บายหมอว่าได้เดี๋ยวมัน ดูดหัวหยองเอาครับ เปิดเบิ้งครับผม ฟังเสียงเปิดสวิตช์เบิ้งนะครับผม เปิดโดนไม่ได้ครับผมสิไหม้ ปิดที่เรียบร้อย เดี๋ยว ถอดปลั๊กออกก่อนครับผมขั้นแรก รื้อสายไฟออกมาครับผม หลังจากถอดปลั๊กที่เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ผมก็ เก็บ ไปวัดไฟเพิ่นเบิ่งรอบหนึงแล้วครับผม แต่มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผมว่าเฮ็ดแบบใดเนาะครับผมวิธีการมัน โอห์มมิเตอร์มาครับ โอห์มมิเตอร์อยู่นี่ครับผม เปิดไปเบิ่งคานครับผม ไอ เครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับผม เพิ่นว่าใส่จนลืมแล้วครับผม หลายสิบปีครับ ใส่จนลืมมาซะ มาวัดเบิ่งอันตัวนี้ครับผมคู่ เหลืองขาวครับผม ขึ้น32ครับผม เหลือง เทาครับผม ขึ้น16ครับผม32กับ16 32กับ16บวกเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม44ครับผม32กับ16มันก็ใกล้เคียงน่าสิได้เด้อครับผม ปกติมันน่าจะได้48มันก็ใกล้เคียงนะครับผม 44.4 อันนี้15นะครับผม นี่30 45ครับผม คู่นี้รวมกันสิเท่ากับ45เนาะครับผม มันก็ได้อยู่เด้ครับผม เดี๋ยว ไป อ่าน ทดลองแบบอื่นกันเนาะครับผมว่าเป็นหยังคือดังตืดๆ ค่าปลาตัวนี้นะครับผม สีเทากับสี ดำ7ไมโครนะครับน่าจะเป็นของเครื่องปั่นแห้งนะครับผม โอ้มัวนี่ครับผม เทากับดำ7ไมโครนะครับผม ตัวนี้นะครับผม red กับ yellow 7ไมโคร ซ้ำกันครับผม ผมสิทดลองเอาค่าปลาต่อตรงมั้งครับผม red กับ yellow นะครับผมคู่นี้ครับผม red กับ yellow สายใดใส่คู่ใดก็ได้เด้อครับผม ไล่เบิ่งสายเก่ากันครับผมเพื่อความมั่นใจ สาย ขาวตัวนี้เป็นนิวตันนะครับผม นิวตันเอาก็เอาสายนี้ต่อเข้าไปครับผม ต่อเข้าไปเลย นี่ แล้วก็ ของเก่าเพิ่นเนาะครับผม นี่เป็นขาวเป็นนิวตันเนาะครับผม เท่าครับผม เท่ามาจากตรงนี้ครับผมต่อพ่วงนะครับผม แสดงว่า มาจากค่าปลาสเตอร์ครับผม มาจากค่าปลา เขาก็เอา สีนี่ครับผม ต่อคู่เขากับค่าปลาซิเตอร์ครับผม นี่แบบนี้ครับผม เห็นบ่เนาะครับผมเนี่ยยับอันนี้ให้เบิ่งครับ ต่อเข้าคู่กับค่าปลาเลยครับตัวนี้ ส่วนสายแดงที่เหลือนะครับผม ต่อเข้าสีเหลืองเส้นนี้ครับผม แค่นี้ครับผม เทปพันไว้จักหน่อยครับผม เพื่อความปลอดภัย เอาเทปเบิดพอดี เทปเบิดครับผม เบิ่งม้วนไหม นี่ พันเล็กน้อยๆ ก็พอครับผม เดี๋ยวก็ได้แกะออกละ นี่ ทดลองเสียบไฟครับผม ทีนี้ เดี๋ยวผมเสียบไฟเด้อครับผม เบิ่งมอเตอร์ครับผม มันสิหมุนบ่ มันดังตืดๆ คือเก่า มีเสียงตืดๆ คือเก่าครับผม การันตีได้ว่า <laughs> มอเตอร์ฮ้างครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์นะครับผม ที่การเปลี่ยนมอเตอร์นะครับผม ก็ต้องถอดฝาด้านบนออกนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปถอดเนาะ รุ่นนี้น่าจะดึงได้เลยนะครับผม ดึงออกแล้ว ง่ายๆ เลยครับผม ดึงก๊อกแรกออกเลยครับผม บ่ได้ยาก บ่มีน็อตแม้แต่ตัวเดียวครับผม เดี๋ยวเราก็สิใส่เบอร์ 8 กับเบอร์ 12 ครับผม บางรุ่นบางยี่ห้อก็เบอร์ 8 เบอร์ 8 เบอร์ 10 เบอร์ 13 เนี่ยครับผม อยู่ประมาณนี้เนาะ บ่มั่นใจว่าเบอร์หยังนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อันนี้เป็นเบอร์ 8 ครับผม เบอร์ 8 บ่มีฮอดตัวล็อกครับผม <laughs> เบอร์ 8 ตัวเดียวครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกนะครับผม คลิปตัวนี้ ดึงตัวนี้ออกครับผม เอาออกได้ก็เอาออกไว้ เอาออกเลยครับผม ชุดนี้บ่ได้ใส่แล้วครับผม เดี๋ยวเราทดลองต่อนะครับผม ดึงออกเลย ไม่ใส่ละ เดี๋ยวหาเบอร์ 8 ครับผม ขันน็อตออกเป็นที่เรียบร้อยครับผม เป็นเบอร์ 10 กับเบอร์ 12 นะครับผม มีตัวล็อกคือกันครับผม นี่ เพราะว่ามันเป็นเครื่องรุ่นเก่านะครับผม ผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดรุ่นนี้นะครับผม เก่าหลาย เก่ากึกเลยครับผม ไปดึงเอาถังปั่นแห้งออกครับผม ครับ ถังปั่นแห้ง จับดึงออกมาเลยครับผม ง่ายๆแล้วก็มาคว่ำไว้ครับผม แกะสกรูออกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเอามอเตอร์ออกมาเบิ่งครับผม ยกออกมาเลย นี่มัน โอ้ยตกแตก <laughs> ตกแตก ตกแตก สายกาวครับผม บ่ได้ครับไขควงสั้น สายกาวออก นี่ออกมาแล้วครับผม เดี๋ยวชุดเบรกเอาครับผม รุ่นนี้เป็นแกน10มิลนะครับผมมอเตอร์ วัดขึ้นทุกตัว ทุก ค่าวัดขึ้นนะครับผม แต่มอเตอร์บ่หมุน แปลกจังเลย ได้ตัวนี้ขึ้นพร้อมครับผม <laughs> นี่ บูท <laughs> บูทผมก็มีครับผมนี่ บูทสำรองก็มีครับผม อะไรซื้อมาไว้หลายอยู่ครับผม ไปเปลี่ยนมอเตอร์ครับผม ก่อนเปลี่ยนมอเตอร์เดี๋ยว ไปใส่ลูกยางซาลาเปาครับผม ยางซาลาเปา นี่ ลูกยางซาลาเปา เปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ทุกครั้งที่เปลี่ยนมอเตอร์นะครับผม ผมก็สิเปลี่ยนลูกยางให้ลูกค้านะครับผม เพราะว่า ถ้าว่าเฮ็ดไปแล้วลูกยางมันรั่วมันก็สิ น้ำก็สิไหลไป โดนไปถึงมอเตอร์นะครับผมมอเตอร์ก็สิพังนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนผมก็สิเปลี่ยนลูกยางให้ลูกค้าพร้อมนะครับผม นี่ของเก่าอยู่ด้านนี้ครับผมถอดออก เป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม ลูกยางมันก็บ่ได้สึกดอกครับผมแต่ผมเปลี่ยนให้เพิ่นนะครับผม เปลี่ยนเพื่อความ มั่นใจนะครับผม บ่ต้องมีรอบสองนะครับผมซ่อมทีเดียวจบนะครับผม หลังจากที่เรา เปลี่ยนลูกยางเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเราก็สิ ทำการประกอบชุด เบรกใส่มอเตอร์ตัวใหม่นะครับผม นี่มอเตอร์ตัวใหม่อยู่นี่ครับผม อันนี้เพิ่นก็บ่ได้แถมมาหรอกครับ <laughs> ผมมาทดลองเสียบมึง แกน10มิลครับผม แบบเดียวกันเลยครับ แต่ของเก่ามันหลุดออกมานำก็ดีไปครับผมก็สิได้ใส่ของเก่าไปเนาะครับผม เดี๋ยวผมประกอบชุดเบรกกันนะครับผม ใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ชุดเบรก มีบูทให้พร้อมเรียบร้อย อันนี้ เพิ่นเขียนว่า ต้องต่อสายไฟนะครับผม ด้านบนมันเป็น สีเทานะครับผม ตรงกลางนี่ black กับ yellow นะครับผม ด้านล่างสุดนี่ white ครับผม white กับขาวนะครับผม ขาวต่อครับ นิวตรัลครับผมนี่ เส้น ผมเฮ็ดตำหนิไว้แล้วครับผม นี่เทาอยู่ด้านบนครับผม ขมวดทีเดียวครับผม ขมวดสองเทื่อนี่อยู่ตรงกลางครับผม ของ LG มันมีแจ็คให้แบบนี้ครับผม แต่รุ่นเก่ามันบ่มีครับผม มันต่อกันหมุนอุยปุยไว้ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยว จัดการใส่มอเตอร์กันครับผม ครับ หลังจากประกอบมอเตอร์เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผม ใส่ชุดสายเบรก ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ถังปั่นแห้งใส่เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ ล็อกน็อตเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ ทดสอบอีกรอบครับผม หมุนครับผม โอเคนะ ไปลุยๆ เลยครับผม จวดขนาดครับผม เย้ สำเร็จครับ ผ่าน ผ่าน เรียบร้อยครับผม ครับผม สำหรับคลิป ตรวจเช็ค ตรวจซ่อมเครื่องซักผ้านะครับ เป็น เปลี่ยนมอเตอร์ถังปั่นแห้ง ของ LG นะครับผม 8 กิโล ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องของเฮาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ